ดีครับทุกคน วันนี้เอาความรู้เรื่องของการนอนมาฝากนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเวลาที่เรานอนเนี่ยครับ มันมีความสำคัญอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสมองของเรานะครับ ในขณะที่เรานอนเพื่อนๆรู้ไหมว่าสมองเราไม่ได้นอน และสมองเราไม่ได้หลับด้วย และรวมถึงอวัยวะในร่างกายต่างๆนะครับ หลายๆอย่างในร่างกายของเรานะครับ ไม่ได้นอนหลับกับเรา เอ๊ะ แต่ว่าเวลาที่เราหลับไปเรากลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับ สมองเรานะครับยังคงทำงานอยู่นะครับ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องนะครับ ที่ไปย้ำเตือนเกี่ยวกับสมองให้มันทำงานในขณะที่เรานอนนะครับ และเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงน่าอันเนี้ยมันมีวิทยาศาสตร์นะครับที่จะสามารถบอกได้ทุกคนนะครับ จากประสาทสัมผัสทั้ง 5 เรา โดยปกติแล้วประสาทสัมผัสทั้ง 5 เราเนี่ยเป็นตัวที่สั่งการสมองนะครับ อย่างเช่นถ้ามีกลิ่นอะไรมาให้เราได้กลิ่นนะครับ กลิ่นเหล่านั้นนะครับ จะถูกสูดดมเข้าไป นั่นถึงเป็นเหตุให้สมองเรารับรู้ได้ก็จากกลิ่นนะครับ มือเราไปหยิบอะไรนะครับ สมมุติหยิบโทรศัพท์มือถือนะครับ ในยี่ห้อใดก็ได้ อันนี้ยกเป็นตัวอย่างนะครับ สมมุติเราหยิบโทรศัพท์มือถือนะครับ สมองก็จะรับรู้ได้ว่าเนี่ยมันคือโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นแล้วถ้าหากว่าเราไม่ได้หยิบไม่ได้จับนะครับ ไม่ได้สัมผัสด้วยกลิ่น ไม่ได้มองด้วยตา ไม่ได้ฟังด้วยหู ไม่ได้ลิ้มรสแล้วแล้วก็ สมองของเราไม่มีสิ่งใดนะครับ ที่ไปบอกมันได้ ดังนั้นแล้วเวลานอนที่เราหลับหมดปุ๊บมันก็เหมือนประสาทสัมผัสทุกอย่างของเราหยุดนิ่งลงนะครับ แต่ถามว่าเอ้าทุกอย่างหยุดนิ่งลงเนี่ยทำไมสมองเรายังทำงานอยู่นะครับ สมองทำงานจากสิ่งที่บันทึกนะครับผ่านจอประสาทตาของเรา และจอประสาทตาของเรานะครับเพื่อนๆมันบันทึกอะไรไปก่อนที่จะหลับนะครับ มันมักจะนำไปใส่นะครับ เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของคุณอยู่เสมอนะครับ และคุณนะครับ ก็จะนึกถึงเรื่องเหล่านั้นนะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องของการฝันนะครับ แต่อย่างอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณจดจำไปนะครับ อันนั้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ซึ่งอันนั้นอาจจะต้องเรียนลึกๆไปนะครับ ทุกอย่างมีเหตุและมีผลนะครับ เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นสิ่งที่ออกมาจากจิตและใจคุณแน่นอนครับ ทุกอย่างนะครับ คุณไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เพราะว่าคุณต้องทดลองนะครับทำเองและทดลองนะครับ หาข้อมูลในสิ่งที่ผมได้สอนคุณ หรือสิ่งที่ผมได้สอนคุณนั่นเองนะครับ นั่นคือ คุณสามารถรับรู้ได้ด้วยตัวเองในทุกๆคนนะครับ และก็ความรู้นี้ครับ ถ้าคุณคิดว่าดีก็แชร์ไปนะครับ ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้รู้ได้รับทราบได้พัฒนาได้รับถึงความสุขที่ผมยินดีแบ่งให้ทุกคนนะครับ เพราะว่านี่คือความร่ำรวยจากความสุขที่ผมแบ่งให้ทุกคน และนั่นหมายความว่าผมมีความสุขและความร่ำรวยอย่างเต็มที่นะครับ